สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโดนะครับ วันนี้นะครับภารกิจมารับน้องช้างนะครับ ที่มาจากภูเก็ตนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วมาเป็นยังไงนะครับ ถึงบ้านผู้ใหญ่แล้วครับนี่ ครับ จอดแล้วครับ โอ้คันนี้เลยครับผม ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ นี่พอดีมารับน้องช้างนะครับ มาเห็น นะครับก็สำหรับพลายงามนะครับนี่ พลายงามก็เป็นช้างที่อยู่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ทางนี้ก็อยู่ประมาณภูเก็ตนะครับภูเก็ตแล้วก็ เป็นช้างนะครับของทีมงานของพ่อควานเองนะครับแล้วก็เป็นช้างที่พ่อควานเคยเลี้ยงนะครับ แต่ก่อนนะครับเขาอยู่ภูเก็ตพ่อควานก็เป็นคนเลี้ยงนะครับ ช้างเชือกนี้ค่อนข้างที่จะนิสัยดี นะครับ มาอยู่บ้านของพ่อใหญ่เหมาครับ วันนี้มาผูกอยู่ที่นี่นะครับ เราก็ มาดูนะครับ มาต้อนรับแล้วก็มานะครับ คนขับรถก็รู้จักกันนะครับ มาส่งแล้วก็มาเยี่ยมกันด้วยนะครับ ยังไงก็ นะครับฝากด้วยนะครับนี่นะครับ อยู่เป็นช้างของ ปางช้างกำมะลานะครับ แต่ว่านะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ ก็เลยนะครับเปลี่ยนคนดูแลมาเป็นพ่อไม้หัวใจศิลป์นะครับ ช่อง สีกับไทยแฟมิลี่ นี่นะครับ คือพลายงามนะครับ พ่อควานก็เป็นคนเลี้ยงมาก่อนนะครับ นี่ ขี่มาก่อน เลี้ยงมาก่อน นะครับ เป็นช้างที่ นิสัยดีนะครับ นี่ไปจับก็ได้นะครับเพิ่งมาถึงนะครับ นี่ ครับขี่มากสวยนะครับโหมากหัวเชิดนะครับ ก็ พอไม้ก็เอามาปั้นนะครับให้เป็นช้าง ดาราของเรานะครับ สุดยอดมากครับ นี่ครับ ก็ สวยอยู่นะครับนี่ นะครับ ผมคำล่ำลือ มาอยู่นี่งานบุอึดดอกเนาะ เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
นี่ มาดูนะครับนี่สวัสดีครับ
มาดูพายงามบอก
มาดูไฟงามครับ
มาดู FC มาดูหมอ
มาดู FC ครับ FC
ซุปตาซุปตา
มาดู
ซุปตาซุปตา
ซุปตาสตาร์ของทีมงาน
ซุปตาภูเก็ตใช่ไหมซุปตาคนใต้ครับเองคนใต้ครับ
ซุปตาภูเก็ต นะครับ
ตาภูเก็ตเนาะภูเก็ตครับ
ตอนนี้มาอยู่กับซุปตาสุรินทร์ นะครับ ก็มาร่วมยินดีนะครับ กับพ่อไม้นะครับ เพราะว่า นะครับ ช่วงสถานการณ์โควิดเนาะนะครับ ก็เป็นช้างที่เจ้าของปางนะครับ เจ้าของปางมีอยู่ประมาณ20 เชือกนะครับ ก็เปลี่ยนให้มาอยู่กับพ่อไม้นะครับ ก็จะได้นะครับ ก็ได้มีรายได้ในการจุนเจือในอีกหลาย ๆ เชือกนะครับ ที่มีแม่ลูกอ่อนก็มีนะครับ 3-4 เชือก นะครับ ก็ อย่างว่าเลยนะครับ มาอยู่กับพ่อทีมงานหนุ่มเสกนี่ดีแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ควานเลนสวยไหมครับควานเลน สวยไหมครับลุง
สวยครับผม
สวยเนาะ
ทำไงจะมีโอกาสได้เหมือนเขาเป็นใหม่เขาเนาะครับผม
ไม่ครับมัน
ไปเอาอีกไปเอาอีกเนาะ
ก็มันสวย
อยากได้อยุแต่ว่ามันมีปัจจัยครับผมถ้าไม่มีครับ
มัน ไม่ใช่ครับ มันสวยเขาสวยเราเนาะ
ต้องหาแล้วต้องหาแล้วต้องหาแล้ว
ก็หาอยู่ก็เจออย่างนี้ครับผม
หาไป FC มาให้ช่วยเนาะ
โอ้
ไอ้
ยอย่างว่าแหละเนาะ
เหมือนเราแหละครับเหมือนเราอยากได้เมียแหละครับก็เราเห็นสวยๆเราก็อยากได้แต่ไม่ใช่คู่เราครับ
ครับใช่ครับผม
นี่ โปรเกตมือ
เพราะว่ามันอยากได้แต่มันไม่มีปัจจัยเลยที่สำคัญนะครับผม
ผมเปิดบล็อกเก็ตเลย
ครับ
บล็อกเก็ตปูมันสะอาด
ถ้ามีปัจจัยเนี่ยโอ้ อยากได้คุณนะครับผม แต่มันสำคัญตรงตัวนี้แหละครับผม
ไอ้เล่น
ลูกพี่ผมไม่มาใกล้ผมเลยครับลูกพี่ผม
เราก็ไม่ต้องโควิด
ลูกพี่มานี่
เราก็
ปลายซอนสิรินี่มาใกล้เลยครับ
โปรเกตที่สะอาดตัวได้โปรเกตเพื่อจะมาครึ่ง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 
ก็ครบกำหนดกักตัวเรานะครับ21วันแล้ว
ตีได้ยังกี่
นะครับวันที่21นี่เราวันที่22เราก็เดินทางไปไหนมาไหนได้ครับเพราะว่าหมู่บ้านของเราครบ ไม่ใช่ ผ่านวันที่21แล้วครับวันนี้วันที่22แล้วครับ
เขาปล่อยแล้วครับตาชราปล่อยแล้ว
เขาปล่อยแล้วครับเขาปล่อยแล้ว
ออกจากคุกแล้ว
ปล่อยจากคุกแล้ว
แล้วคนที่เป็นนี่เป็นไงบ้างหายยัง
หายแล้วครับแต่เขาไม่ให้มาครับ
จากโรงพยาบาลเลย
แต่แปลกนะลุงแปลก
มาคนเดียวใช่ไหม
มันไม่ใช่คนบ้านเรา
ครอบครัวเขาไม่ติดเนาะอยู่ด้วยกันนะแต่ไม่ติด
มันไม่ใช่คนบ้านเราเลยมันคนมันไปอยู่ใน
ทำงาน
กรุงเทพนะ
แล้วไปทำงานกลับมาบ้าน
นะครับ
ทำงานกลับมาบ้าน กลับมาส่ง
อันนี้
มาเลือกทหารนะ
พี่เล็กก็จะไปอีกแล้วครับไม่สนโควิดนะครับวันนี้พี่เซมไปทางไหนไม่รู้
ปัญหาครับเพราะเรารับตามปัจจัยนะครับ
ครับโควิดไหมครับ
ปัจจัยมาเราก็เดินทางมาครับ
นะครับ
หมอ สบายสบายมากสบายมากไปบ่อยสบายน้อยกันเดียวกันสั้น
ครับ ของพี่เล่นจบยกเลย
ดูหน้าตาก็โควิดไม่กล้ามาใกล้หรอกครับ
ช่วงนี้
คือว่า
นะครับปรมาจารย์ช้างมาดูช้างเหมือนกันนะครับ
ไปไม่เพียงวัฒนานะครับวัฒนาเจ้าอย่างนี้นะครับวัฒนาเจ้า
เฮ้ยมึงให้กระสุนเองนี่สุนเองสุนเองยังลืมบ้างเสีย
มันทศิลา
วัฒนา
ครับตอนที่ล่าเนี่ย
วัฒนาเจ้าพอตรงมันก็มีงานพอหายตรงมันก็งานก็
ต้องมาเรื่องเหรอ
โควิด
เข้าครับผมเจ้าวัฒนาเจ้าอย่างนี้นะครับผม
เงือบเฮ้ยเงือบเฮ้ย
ไม่ดังกันก่อนนะครับพี่อยู่อย่างนี้นะครับผม
นะครับการเรียนกบฏนะครับว่างานแคนเซิลหมดแล้วนะครับก็ยินดีด้วยครับเดี๋ยวมาสอบถาม
สงสัยก็
พ่อควานเขานะครับเนี่ยของควานเจ้าของครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นปัวลุงอยู่เรียนกันทุกคน แต่ด้วยเลยว่าจอย
นะครับอู้ ถ่ายกล้องไปทำไม สวยเทะ ยังหล่อเหมือนเดิมครับ
ปรุงสร้างอะไรด้วยมันเนี่ยจึงในปรุงสร้างลือ
ปีนี้อ้วน
ให้ไปจะโก้ให้โลลองได้ก่อนดิ
ก็เจ้าของเขาตัดทุกปีครับ
บอก
ตามผมนะครับ
โอ้
ตัดทุกปีแล้วก็หักปลายทุกปีเพราะว่าช้างเชือกนี้เขาจะผูกไว้ในป่าอย่างเดียวครับไม่ค่อยผูก ไม่ค่อยผูก แต่ถ้าเรามาอยู่งี้ผูกแบบรักษาเหมือนเราเพราะว่าเจ้าของเขาช้างเยอะเนาะ
ใช่ใช่
ช้างประมาณ20กว่าเชือกก็ตรงช่วงนี้โควิดก็ดูแลไม่ทั่วถึง นะครับ
แตรบุญด้วยนั่นแตรไอ้มันตัวเลื่อมเลยแตรโบ
ก็
ไอ้ลักษณะดี
สำหรับผมว่างาออกก็ประมาณคืบนะครับเท่านี้ได้นี่นะครับตอนอยู่ก็ เท่าปลายงวงเลยนะครับ
แต่อาจารย์ทับเนี่ยถ้าไอ้ลันเป็ดเนี่ยถ้าไอ้ดัดบุญกัวถ้าไอ้บตวง ถ้าไอ้มุดมูเดลถ้าบตวงคือเสียงเสียงนี่
สงสัยก็จะเหนื่อยมั้งครับ
นะ ลันเป็ด
เอาหน้า
อาจารย์ทับ
อักหลักไอ้เล็กมั้ง
ไอ้ตับเลยนี่
ไอ้เล็กล็อก
ยังเกียดตับเลยนี่อัพโหลดบัน
ไอ้เล็กล็อกหนึ่ง
โอ้จะคืออะไรเอ้ย
ไม่จะให้งานแต่งกันเลยมั้ง
แล้วก็ได้เอก็ตั้งชื่อนี่
ให้มาของพี่ให้
ไอ้จอมพุ่งสิ
ไอ้ตับตัวหาที่อำนาจพูดจะไอ้ นอนให้
มันเป็นกะน้อง
พุ
จะตัดตัวละ
ดบนกวนนอนให้บวยกวยตัวตัวนอนให้บวย
พอแล้วรู้ทำอะไร
นี่อันนี้นี่เจ้าของครับนี่
กวยตัวตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่โอ้นะครับวันนี้มา
เบลัน
ร่วมยินดีกับนะครับคุณลุงนะครับนี่
ให้มักนอมักมักยืนมักกว่ากินดอกกินห้าพลกินนอกแห้งนอ
ครับผม
ผู้พระ มักอะไรนี่
โอ้ยนะครับนี่มาอยู่กับพ่อไม้แล้วก็ดีนะครับ
เจ็บตัวให้ที่จะไม่ใช่แล้วกันใช่แล้ว
ไว้ดีครับ
เพราะว่า
ให้ ให้กวาดเสีย
ช้างเชือกนี้ก็เป็นช้างที่นิสัยดีอยู่แล้วนะครับ
ให้พวกนั้นรู้จริง กวาดซื้อ
ยิ่งมาดูกับทีมงานนะครับค่อย
ดู
แต่งเอานะครับค่อยฝึกเอาแต่งเอานะครับ ก็จะได้เป็นพระเอกนะครับซุปตานะครับนี่
แต่ไม่เกี่ยวเจียงไง ปวดโอ้ยสุมักไอ้เนี่ย
คือเธอเจต้องบักโอย
ไอ้บักกัวสุมัก
ง่วงนอนแล้วได้เนี่ย
นอนแล้ว
นอนแล้ว
ไอ้บิลาไอ้บิลาก็
ง่วงนอนแล้วนะครับ
เริ่มใช่แล้วคือบิลา
เจ็บไม่ปล้มเนี่ย อ่ะปล้มตัวเลยเนี่ยผมจะไม่เลยมันอาจจะปล้มข้างนึงก่อนเลย
ปีนี้ก็โตขึ้นเยอะนะครับเนาะ
พูดนุ่งพูดฟังนะ
พลายงามโตขึ้นเยอะเลย
ที่
แปลกเลย
มีตามให้ที่เกี่ยวทำไมนะให้จัดใส่ในยนเลย ให้จะให้จัดใส่ยนมาเนี่ยมองนอนในพึกบนได้ใส่
จะเบียดกว้างไง
บนได้ใส่เล่นใจตึ้งเลย
ปีนี้ก็เดี๋ยวก็
อาจารย์ในขโมยแล้วว่าปล้ม
ตัดออก
ทำอะไรอยู่
ว่าขโมยแล้วพี่ให้กูตอนยุ่ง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 
ให้
อาจารย์ไม่ได้ครั้ง
อ๋อ
เยี่ยไม่ได้ครั้งหาไม่ชักเลย
ปีที่แล้วจะรีบๆหน่อยนะครับรีบๆหน่อย
ให้
มาปีนี้เนื้อหนังหนา
กลัวเนี่ย
เนี่ยเจ้าพูดโลละจะ
มือ
แล้วก็
ไปปล้มห้อยอะไรเนี่ย
มาแล้วมาเบิกมาเลยเนี่ย
อยู่นู่นก็เคยเอาขึ้นทับอยู่นะครับแต่ว่า
แล้วให้ปืนคุณมือมาเลยแต่ก็มาเท่ไปเยอะให้กูต้อง
ไม่
เออ
กูคิดเยอะ
โอเคต้องบุตรเกียรติเท่
เฮ้ยอาจารย์พัดทำไมไม่ได้ให้มอง
ทับยังไม่เป็นนะครับตอนนั้นเราเคยฝึกอยู่
อันนี้ ใส่ตัวเองเนี่ย
คือแม่คือถ้าป้าพูดแล้วเจ๊ให้จะน่าล่ะสมัคร
นะครับ
เออ
โลให้ล่ะ
เออ
คือแม่น้อยพูดเราตีพูดบนดอยมา
สูงกว่ากันเยอะครับตัวนี้
เอาไปทางเท่จริงเอา อาจอย
ช้างตัวนี้ไม่หนี10อย่างเกินก็ไม่เกิน17 ปี
ไอ้เจ็ดเลย
แต่ช้างมัน
เฮ้ยให้ไป
10แต่ช้างมันประมาณ15 ปีนะครับประมาณ15 ปีนะ
ที่เราจะมานอนเลยแต่บางทีทำตัวเองไงก็
นี่นะครับเป็นช้างของคุณพ่อไม้นะครับ บอมาอยู่เมืองสุรินทร์นะครับ
เป็นว่า
แต่ก่อนก็เป็นช้างของ
ไอ้มวยเด้อไอ้มวยเด้อ
แต่ก่อนก็ เป็นช้างสุรินทร์นะครับ ตอนนี้มาเป็นช้างบุรีรัมย์
ดิไปดูดิไป
มาอยู่บุรีรัมย์แล้วนะครับนี่
ย้อนตัวไม่โอ้ยต้มตัวไม่เด้อเด้อบัวเด้อบัว
นะครับ เป็นช้าง นะครับนามกายกำยำนะครับ
มองเพื่อตัว
สวยงามนะครับ
โอเคไปกันจอย
โอ้ย ฮะ
โยมมันถึงกันละ
ไอ้ก็อดุมอดื้อ เออ ไทยคืออายุ
เกียปักตั้งบางที
อายุมันช่วงข้างอายุตัวไหนกว่าตัวไหน
เดี๋ยววงเกียร์เรื่องเนี่ย
นี่
จะคิดว่ายังไง
ตัวเป็นว่าพวก
นะครับก็มาร่วมยินดีกับคุณพ่อไม้นะครับ ก็ เป็นช้างที่พ่อควานเคยเลี้ยงนะครับ อยู่กับพ่อควานตั้งแต่ก่อนนะครับ อยู่กับทรัพย์มงคลตั้งแต่ก่อนนะครับเนาะพอดี
บกบกปะพอแล้ว
เขาเปลี่ยนเจ้าของนะครับ มาอยู่กับพ่อไม้หัวใจชินนะครับ ช่องสีทับไทยแฟมิลี่นะครับ ยังไงก็ นะครับเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโรโด ด้วยดีเสมอมานะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่านะครับ ลาจากไปกับพ่อพลายนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
ตอบก็เหมือนอะไรแต่มันเป็นเต้นได้